ครับ เลือกที่กิจการเดิมเหมือนกัน แล้วเราก็ใส่รายละเอียดของลูกหนี้ลงไปนะครับจากนั้นก็มากำหนด รหัสบัญชีสำหรับระบบ เลือกค้นหาอัตโนมัติ แล้วก็ดูบัญชีบางตัวที่มันยังขาดอยู่แล้วก็ดูแล้วคิดว่าในระบบคุณน่าจะต้องใช้อย่างเช่นบัตรเครดิตนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มของเงินฝากธนาคารผมก็จะกำหนดเป็น หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์แทน นะฮะเอาเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ดีกว่านะครับ ครับภาษีหน้าที่จ่ายก็ระบุ กลุ่มไป ก็หนี้ศูนย์ ครับ หนี้ศูนย์ ถ้าไม่มีเราสร้างเข้าไปได้นะครับผมเอาเป็นรหัส ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ห้าแล้วกัน ครับ แล้วก็ เอฟ สิบ ครับอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนการเริ่มต้นการใช้งานของโปรแกรมลูกหนี้ มาดูวิธีการสร้างรหัสลูกหนี้นะครับเริ่มต้นจากการกำหนดประเภทลูกหนี้ก่อนนะในส่วนลูกหนี้การค้าโปรแกรมก็จะกำหนดเลขไว้ให้ก็คือหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็ส่วนลูกหนี้อื่นๆเราก็ต้องกำหนดเอง ถ้าไม่ทราบเราก็ใส่ เลขที่เดียวกับของลูกหนี้การค้าเลยนะครับ ก็ไม่ผิดปกติอะไร นะครับ จากนั้นก็ไปทำการ สร้างรหัส ยังไม่มีรหัสนะครับก็คลิกที่ปุ่มเพิ่มหรือกด เอฟ สี่ ก็ได้นะแล้วเราก็ใส่รหัสไป ครับก็เป็น บริษัท บางกอก จำกัด ครับจากนั้นก็ใส่รายละเอียด ลงไปนะครับ ประเภทลูกหนี้ก็คลิกที่ปุ่ม drop down เลือก ครับวันที่เริ่มติดต่อ คุณก็เลือกไปได้ว่าเริ่มติดต่อเขาเมื่อไหร่นะครับหรือโปรแกรม จะเอามาใส่ให้เองตอนที่คุณเริ่มบันทึกรายการนะครับอันนี้ก็เป็นระยะเวลาเครดิตวงเงินอนุมัตินะครับสมมติว่าใส่ไว้ สามหมื่น ครับรหัสพนักงานขายนะครับซึ่งข้อมูลพวกนี้จะให้ความสะดวกตอนที่คุณออกใบกำกับนะจะเอาข้อมูลพวกนี้จะเอามา ใส่ลงไปในใบกำกับให้เองเลยทำให้การบันทึกรายการทำได้รวดเร็วขึ้น รหัสพนักงานขายคุณสามารถสร้างเป็น list รายการขึ้นมาได้ครับ ว่า ก็ใส่ชื่อพนักงานลงไป ครับ แล้วก็คลิกเลือก พนักงานขายที่ดูแลนะครับราคาขายตรงนี้ก็ จะเป็นราคาขายที่อยู่ในสินค้าคงคลังว่าเราจะขายให้ลูกค้ารายนี้เป็นราคา เอ บี ซี ทำนองนี้นะครับ นี่ผมระบุเป็นราคา A ไป ครับแล้วก็ เอฟ สิบ ก็ถ้ามีรหัสลูกหนี้รายอื่นก็ทำในลักษณะเดียวกัน ครับ